เชิญเชิญกิน วันนี้มาเจอผัดสองหอยเพิ่งจะเจอเนี่ย ร้านเดียวกันแต่ผัดสองหอย ผัดพริกแกงพริกหยวกหอยหนึ่ง ผัดกะเพราหอยหนึ่ง ไม่ธรรมดาจริงๆ
เฮ้ย
นี่แล้วผัก
ถ่ายรูปให้ดูเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมนี่ผัก นี่ผักกินกับผัดสองหอย น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปน้ำซุปโอ้โหยกซดยกซดต้องยกซด ผัดสองหอยผัดสองหอย เป็นไงเป็นไงโอ้โหมันน่ากินมากเดี๋ยวดูนะ หอยแรกเข้าไปแล้ว ตามด้วยน้ำซุป หอยที่สอง รสชาติจะเป็นไง
แกงไก่บ้านกับข้างบน อะไรนะ วันนี้ไม่ได้ทำต้องเว้น อันนี้ก็นี่แกงไก่บ้านกับข้าวอร่อยนะ เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยอร่อยนะ
ใบอะไร
แกงที่เรานั่นเนี่ย นะ ไปถึงนะ
ตามด้วยหอย
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
กินหอยกำลังดี
เนี่ยนะที่บอกอร่อยไม่ได้ผิดหวังเพราะว่ามันไก่บ้าน
หอยกำลังดี หอยก็อร่อย
เข้าไหม